วิธีเลือกแฟนใหม่ให้ดีกว่าแฟนเก่า ข้อหนึ่ง เลือกนานๆ อย่าเพิ่งรีบคบ หลายๆคนนะคะ พออกหักผิดหวังเสียใจนะคะ คุณก็รีบคว้าใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย ซึ่งคุณไม่ได้ ดูนิสัยใจคอแล้วว่าเขาจะรักคุณไหม เขาจะจริงใจซื่อสัตย์กับคุณหรือเปล่า ทำให้คุณเนี่ยอกหักผิดหวังเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นคุณต้องค่อยๆคบ ค่อยๆเลือกนะคะ เรียนรู้ดูใจไปเรื่อยๆ หรือว่าคบกันเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยแน่ใจว่าคนคนนี้ดีเพียงพอสำหรับคุณแล้วรักคุณจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ ข้อสอง เลือกคนที่มีอนาคตนะคะ เราไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัว แต่การที่เราเนี่ยเลือกแฟนเราต้องเลือกคนที่มีอนาคตด้วยนะคะ ให้คุณดูว่าเขาเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้หรือเปล่า ใฝ่เรียนรู้ขยันหมั่นเพียรหรือเปล่านะคะ และชอบพัฒนาตัวเองหรือเปล่า ซึ่งถ้าคุณเลือกคนแบบนี้มาเป็นคู่ชีวิตนะคะ ชีวิตครอบครัวของคุณในอนาคตข้างหน้าเนี่ยรับรองว่าสดใสรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ ข้อสามนะคะ เลือกคนที่เหมือนกันกับคุณนะคะ การที่เราจะเลือกคู่ชีวิตเนี่ย เราต้องเลือกคนที่มีลักษณะนิสัยคล้ายคล้ายกับเราด้วยนะคะ หรือว่าชอบในสิ่งที่เหมือนกัน แล้วก็ชอบทำกิจกรรมเหมือนเหมือนกันนะคะ การที่เราเลือกคนแบบนี้มาเป็นแฟน มาเป็นคู่ชีวิตจะทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่กับคนคนนี้ได้นานแล้วก็ตลอดชีวิต แต่การที่คุณเนี่ยเลือกคู่ที่ไม่เหมือนคุณเลย นิสัยใจคอก็ไม่เหมือนกัน ชอบการเที่ยวต่างๆนานาเนี่ยก็ไม่เหมือน จะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนนี้ได้นานนะคะ ข้อสี่นะคะ เล่าให้เขาฟังว่าคุณอกหักเนี่ยเป็นเพราะอะไรคุณถึงอกหักนะคะ การที่เราเนี่ยเล่าให้คนที่เราเริ่มคบเนี่ยหรือว่าเริ่มที่จะศึกษาดูใจเนี่ยให้ฟังว่าทำไมคุณถึงอกหักนะคะ แล้วคุณก็ไม่อยากจะอกหักแบบนี้อีกต่อไปแล้วนะคะ การที่เขาได้ฟังเรื่องราวของคุณเนี่ย ถ้าเขาจริงใจกับคุณ และต้องการจะคบคุณจริงๆเนี่ย เขาจะคบคุณต่อนะคะ แต่ถ้าคนที่ต้องการที่จะเข้ามาหลอกคุณเนี่ย เขาก็จะเพ่นแนบไปเลยนะคะ ดังนั้นคุณต้องเล่าว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คุณอกหักนะคะ ข้อห้านะคะ ดูการตัดสินใจของเขาว่าเวลาที่มีปัญหาเนี่ย เขาตัดสินปัญหายังไงนะคะ การที่เราเนี่ยจะสามารถดูคนคนหนึ่งได้ว่าคนคนนี้เราสามารถจะคบได้หรือเปล่า ให้คุณดูที่การตัดสินปัญหาเขาเวลาที่คุณเนี่ยทะเลาะกัน เขาตัดสินปัญหาอย่างไร ถ้าเขาตัดสินปัญหาด้วยอารมณ์ความรุนแรง ใช้การทำร้ายร่างกายให้คุณเลิกคบคนนี้โดยเด็ดขาด แต่ถ้าเขาตัดสินปัญหาด้วยการพูดจาที่มีเหตุผล แล้วก็ ใช้เหตุผลในการเข้าพูดคุยเป็นคนใจเย็นเนี่ยคุณแน่ใจได้เลยว่าคนคนนี้คุณสามารถคบต่อไปได้แล้วพอสร้างครอบครัวด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณจะไม่มีปัญหาเลยนะคะและนี่ก็คือการเลือกคบแฟนใหม่ยังไงให้ดีกว่าแฟนเก่าซึ่งคุณจะได้ไม่ต้องผิดหวังเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะลองเอาเทคนิคง่ายๆของคุณไปใช้ดูนะคะด้วยรักจากคุณนุชค่ะ